ชื่อเรื่อง ตำนานพญาช้างอัคนีและธิดาแห่งป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินทางเข้าป่าเพื่อหาอาหาร จนกระทั่งพลบค่ำร่างกายอ่อนแรง และหมดสติล้มลงค่ำคืนนั้นสัตว์ต่างๆแอบมองดูเธออยู่แต่ไม่มีสัตว์ตัวใดกล้าเข้าไปใกล้เพราะพื้นที่นี้เป็นเขตของพญาช้างอัคนีช้างที่แข็งแกร่ง และน่าเกรงขามที่สุดในป่านี้ เมื่อหญิงสาวตื่นขึ้นมา เธอได้ดื่มน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์ของพญาช้างอัคนี ซึ่งมีตำนานกล่าวไว้ว่า ถ้าชายใดดื่มน้ำจากบ่อนี้จะกลายเป็นหินตลอดกาลแต่ถ้าหญิงใดดื่ม จะต้องตั้งงอท้องลูกของพญาช้างอัคนี หลังจากดื่มน้ำแล้วหญิงสาวได้เดินออกจากป่าและกลับบ้านคืนนั้นมีแสงจากฟากฟ้าลอยลงมายังบ้านของเธอ และทำให้เธอตั้งท้อง ซึ่งทำให้ทุกคนในบ้านต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของหญิงสาวจึงไปหาพ่อเฒ่าในหมู่บ้านเพื่อขอคำปรึกษา เมื่อพ่อเฒ่ามาถึงบ้านท่านสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง และถามหญิงสาวว่าได้ดื่มน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์ของพญาช้างอัคนีในป่าหรือไม่ หญิงสาวไม่แน่ใจว่าเป็นบ่อของพญาช้างอัคนีหรือเปล่า แต่ยืนยันว่าได้ดื่มน้ำจากบ่อจริง พ่อเฒ่าจึงเล่าให้ฟังว่าตามตำนานโบราณถ้าชายใดดื่มน้ำจากบ่อนี้จะกลายเป็นหินทันทีแต่ถ้าหญิงดื่ม จะต้องตั้งท้องลูกของพญาช้างอัคนีและแล้วตำนานนั้นก็กลายเป็นความจริงหญิงสาวคลอดลูกสาวออกมา ลูกสาวของหญิงสาวเติบโตอย่างรวดเร็วเดินได้ภายในเจ็ดวันเมื่อโตขึ้นเธอมักถามแม่เสมอว่าพ่อของหนูคือใคร แม่ของเธอตอบว่า พ่อของเจ้าอยู่ในป่าใหญ่ชื่อว่าพญาช้างอัคนีแต่ไม่ต้องไปหาเขาเพราะเขาไม่รู้จักเจ้าและป่าเต็มไปด้วยอันตราย คืนนั้นเด็กหญิงผู้ต้องการรู้ว่าพ่อของเธอคือใคร จึงแอบหนีออกจากบ้านเข้าไปในป่าเมื่อเข้าไปในป่าเธอพบงูยักษ์ที่จ้องจะกัดกินเธอเด็กหญิง จึงร้องขอชีวิต ได้โปรดอย่ากินข้าข้ากำลังตามหาพ่อของข้า พ่อของข้าชื่ออัคนี งูยักษ์ตกใจ และไม่กล้าเข้าใกล้เด็กหญิงแล้วบอกว่า พ่อของเจ้าอยู่ในป่าลึกข้ามเขาไปอีก เด็กหญิงขอบคุณและเดินทางต่อไป จากนั้นเธอพบสิงโตที่โหดร้ายซึ่งกำลังจะเข้ามาขย้ำเธอเด็กหญิงร้องขอชีวิต ท่านสิงโตอย่าทำอะไรข้าเลย ข้ากำลังจะไปหาพ่อ พ่อของข้าชื่ออัคนี สิงโตได้ยินเช่นนั้นก็ถอยห่างออกจากตัวเด็กหญิงและบอกทางว่า พ่อของเจ้าอยู่ทางทิศเหนือข้ามเขาลูกนี้ไปก็เจอ เด็กหญิงดีใจและเดินทางต่อไป ในที่สุดเธอพบช้างใหญ่ที่สง่างาม ซึ่งกำลังจะเข้ามาทำร้ายเธอเด็กหญิงกลัวมาก และร้องขอชีวิต ท่านช้างผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดอย่าทำอะไรข้าข้ากลัวข้ากำลังตามหาพ่อของข้า พญาช้างถามว่า พ่อของเจ้าคือใครทำไมถึงมาในป่านี้ เด็กหญิงตอบว่า พ่อของข้าชื่ออัคนี พญาช้างตกใจและฟังเด็กหญิงเล่าว่าแม่ของเธอดื่มน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์และตั้งท้องเธอพญาช้างเข้าใจว่าคือบุตรของตนเองน้ำตาของเด็กหญิงที่ไหลลงมาบนตัวพญาช้างทำให้พญาช้างงอกลับกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาถูกสาปโดยปู่ที่เป็นเทวดาเพราะทำผิดกฎต้องกลายเป็นช้างอยู่ในป่าจนกว่าจะมีหญิงมาดื่มน้ำจากบ่อและคลอดลูกออกมา พ่อลูกได้พบกันและกอดกันพากันกลับสู่เมืองของพญาช้างหญิงสาวกลายเป็นธิดาของพญาช้างอัคนีเมื่อปู่ของพญาช้างรู้ว่าคำสาปหมดลงก็เสนอให้พญาช้างกลับไปเป็นเทวดาบนสวรรค์แต่พญาช้างเลือกที่จะอยู่ในป่ากับลูกสาวปู่จึงสร้างอาณาจักรอัคนีให้พวกเขาเพื่อปกป้องและดูแลต่อไป